สวัสดีครับ สืบเรื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับเพื่อนๆ คลิปที่แล้วผมได้เอาน้ำกลั่นนะครับ มาเติมแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ แล้วพอเราเติมน้ำกลั่นเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับ จากที่เราทดสอบทดลองนะครับ ก็ ไม่มี ไฟเก็บประจุ ในแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับผมลูกที่เรากำลังจะฟื้นฟูนะครับเพื่อนๆจากนั้นผมก็ได้เทน้ำกลั่นทิ้งออกให้หมดแล้วนะครับผม จากนั้นผมก็จะมาวัดโวลต์ให้เพื่อนๆดู ตอนนี้มันมี 11.2 โวลต์นะครับ ตัวนี้ผมเทน้ำกลั่นทิ้งออกหมดแล้วนะครับ นี่ผมก็จะเติมน้ำกรดลงไปแทนที่น้ำกลั่นนะครับผม คือผม ต้องการให้แบตเตอรี่ไฟเต็ม 12 โวลต์นะครับ ไม่ทราบว่าคลิปนี้ จะได้ผลหรือเปล่านะครับ เห็น FC บอกมานะครับผมว่าให้เติมน้ำกรด แทนน้ำกลั่นนะฮะ ผมก็เลยลองเอามาทดสอบใช้กับแบตเตอรี่เก่านะครับ พอเติมน้ำกรดลงไปนะครับ ก็ได้ 11.3 นะครับ ขึ้นมา 1 โวลต์นะครับ จากนั้นผมก็ทำการชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ผมก็ปรับแรงดันอยู่ที่ 14.2 นะครับ 14.4 นะฮะ คือผมใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ ชาร์จไฟแบบแรงนะครับ 14.4 โวลต์นะฮะ จากนั้นผมก็ทิ้งไว้แล้วก็จับเวลานะครับ ชาร์จจนกว่าจะเต็มนะครับเพื่อนๆ จนกว่าแบตเตอรี่จะเต็มนะครับ ก็ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าจะมีน้ำกรดตรงในช่อง แต่ละเซลล์นะครับ มันจะมีการเดือดนะครับผม ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับผม อันนี้เราจะมาทดลองนะครับว่า เราจะเอาน้ำกรดมาเติมลงในแบตเตอรี่ลูกนี้นะมันจะเก็บไฟอยู่ไหมนะฮะ ก็จับเวลาได้ถึงอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับ จากนั้นผมก็ ปิด สวิตช์นะครับผม แล้วก็จะมาวัดโวลต์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าแบตเตอรี่ลูกที่เราเอานำมาฟื้นฟูนะ จะได้กี่โวลต์นะครับ ได้อยู่ที่ 12 นะครับ อันนี้ได้แบตเตอรี่มาเต็มเลยนะครับผม 12.44 นะครับ จากนั้นผมจะทิ้งไว้ 3 วันนะครับเพื่อนๆ ทิ้งไว้ 3 วันแล้วผมจะมาลองเช็คดูว่าแบตเตอรี่ลูกนี้เหลือโวลต์อยู่เท่าเดิมไหมนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ ขอตัดคลิปมาที่วันที่ 3 เลยนะครับผม จากการทดลองนะครับ ตอนแรกเรา วัดโวลต์ได้อยู่ที่ 12.44 นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือวันที่ 3 แล้วนะครับผม แบตเตอรี่ลูกเดิมนะครับ คือรอบนี้เราใช้น้ำกรดมาเติมเข้ามายังแบตเตอรี่นะครับ เราจะมาทดลองกันว่า น้ำกลั่นกับน้ำกรดเนี่ยเราควรเติมตัวไหนกันดีนะฮะ อันนี้เป็นแค่คลิปทดลองนะครับ โอ้ ผ่านมา 3 วันนะครับเพื่อนๆ ก็ได้อยู่ 12.01 นะครับ ก็ถือว่า ยังมีไฟเก็บประจุอยู่ที่ในแบตเตอรี่อยู่นะครับ จาก ที่ไม่เคยเก็บประจุได้เลยนะครับผม ถือว่าคลิปนี้ พอใช้งานได้นะครับ ครับคลิปนี้เป็นการทดลองให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับผม ก็ชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม